วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ มาชวนคุยกันค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก
ครับผม
แต่เป็นความรักที่เอ่อที่ถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Record เลยนะคะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วแบบนี้
ใช่ค่ะ คือเป็นคู่แต่งงานที่อายุต่างกันมากที่สุดในโลก ต่างกันถึง หกสิบสาม ปี
หกสิบสาม ปีเลยเหรอครับ แค่ฟังตัวเลขก็รู้สึกว่ามันเยอะมากๆเลยนะ
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันเป็นมากกว่าแค่สถิติแปลกๆนะครับ คือมันเหมือนเป็นการเดินทางข้ามเวลาเลย
เดินทางข้ามเวลา
ครับ มันพาเราย้อนกลับไปสัมผัสประวัติศาสตร์อเมริกาชิ้นใหญ่เลย นั่นก็คือสงครามกลางเมือง ทั้งที่ตัวละครหลักเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้เอง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักพวกเขากันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
คู่รักคู่นี้คือคุณเกอร์ทรูดกรับเจนเวย์เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า
ครับ
กับคุณจอห์นเวสลีย์เจนเวย์ซึ่งเกิดปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ค่ะ
ตัวเลขปีเกิดนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องเลย คุณจอห์นเกิดก่อนสงครามกลางเมืองอเมริกาจะจบลงเสียอีก
โห
พอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ทั้งสองคนแต่งงานกัน ตอนนั้นคุณเกอร์ทรูดเป็นสาวน้อยอายุ สิบแปด
สิบแปด ปี
ใช่ครับ ส่วนคุณจอห์นปาเข้าไป แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว
โอ้โห อายุ แปดสิบเอ็ด ตอนนั้นเขาก็ผ่านโลกมาเยอะมากแล้วสิคะ โดยเฉพาะสงครามกลางเมืองนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของอเมริกาเลย เขาไปร่วมรบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนอายุ สิบแปด คุณจอห์นแอบไปสมัครเป็นทหารในกองทหารม้าอิลลินอยส์ที่ สิบสี่
อืม
แต่ที่มันมีสีสันขึ้นมาอีกนิดก็คือเขาใช้ชื่อปลอมว่าจอห์นแจนิวารี
อ๋อ ทำไมต้องใช้ชื่อปลอมล่ะคะ
เพื่อไม่ให้พ่อแม่จับได้นะครับ
สุดยอดเลย มีความขบถเหมือนวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัยจริง ๆ นะคะ แล้วฝั่งของคุณเกอร์ทรูดล่ะคะ ชีวิตเธอเป็นมายังไง
ชีวิตของคุณเกอร์ทรูดก็สู้มาไม่น้อยเหมือนกันครับ เธอเกิดมาพร้อมกับมือขวาที่ผิดรูป
อ๋อเหรอคะ
ครับ และคุณพ่อก็เสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเด็กทำให้ชีวิตค่อนข้างลำบาก แต่โชคดีที่แม่ของเธอเป็นเพื่อนกับครอบครัวเจนเวย์
เลยทำให้ทั้งสองคนได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ
ใช่เลยครับ
แล้วความสัมพันธ์ของพวกเขามันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไงคะ แบบว่าอายุต่างกันขนาดนั้น
จากบันทึกที่คุณเกอร์ทรูดเคยเล่าไว้นะครับ เธอบอกว่าเราจะนั่งคุยกันนานหลายชั่วโมงที่เก้าอี้หลังบ้าน
อืม
มันเหมือนเป็นความรักที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความเข้าใจ และความอบอุ่นมากกว่าเรื่องอื่นๆ จนสุดท้ายก็แต่งงานกันแบบเรียบง่ายมาก
แต่งงานกันที่ไหนคะ
กลางถนนดินลูกรังเลยครับ
เป็นภาพที่โรแมนติกแบบเรียบง่ายดีนะคะ แล้วชีวิตหลังแต่งงานของพวกเขาล่ะคะ
เป็นชีวิตคู่ที่สั้นแต่มีความสุขมากครับ พวกเขาซื้อกระท่อมไม้สูงหลังเล็กๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านที่คุณเกอร์ทรูดอาศัยอยู่ไปจนตลอดชีวิตของเธอเลย แต่ว่าคุณจรอยู่กับเธอได้ไม่นาน
เขาเสียชีวิตเหรอคะ
ครับ เขาเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยวัย เก้าสิบเอ็ด ปี ตอนนั้นคุณเกอร์ทรูดเพิ่งอายุแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง
กลายเป็นม่ายตั้งแต่อายุยังน้อยมากเลยอะเธอคงจะเสียใจน่าดู
และตรงนี้แหละครับที่มันกลายเป็นจุดเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต
หมายความว่ายังไงคะ
เพราะคุณเกอร์ทรูดมีชีวิตอยู่ต่อมาอีกยาวนานมาก เธอเพิ่งเสียชีวิตในปี สองพันสาม ตอนอายุ เก้าสิบสาม ปี
เดี๋ยวสิคะ ปี สองพันสาม
ครับผม
นี่คือยุคที่เรามีอินเทอร์เน็ต มีโทรศัพท์มือถือกันแล้ว แต่มีคนคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ และคนคนนั้นคือภรรยาของทหารที่รบในสงครามกลางเมือง
ตรงนั้นแหละครับที่น่าทึ่งที่สุด
มันเหมือนประวัติศาสตร์ที่อยู่ในหนังสือลุกขึ้นมาเดินได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ มาทำให้ประวัติศาสตร์ที่ดูไกลตัวมากๆ กลับมาอยู่ใกล้แค่เอื้อมเลย แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะ
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ ยังมีอีกเกร็ดหนึ่งที่น่ารักมากเกี่ยวกับเงินบำนาญของเธอ
ใช่ใช่ดิฉันก็ว่าเกร็ดนี้มันสุดยอดมาก เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่ามันพิเศษยังไง
ตลอดชีวิตที่เหลือของเธอ คุณเกอร์ทรูดได้รับเช็คเงินบำนาญสงครามกลางเมืองเดือนละ เจ็ดสิบ ดอลลาร์
ค่ะ ทุกเดือนเลย
ทุกเดือนจนถึงวันที่เธอเสียชีวิต แต่สิ่งที่พิเศษก็คือเช็คทุกฉบับจ่าหน้าซองถึงจอห์นแจนิวารี
อ๋อ ชื่อปลอมที่สามีเธอใช้สมัครทหารเมื่อร้อยกว่าปีก่อน
ถูกต้องครับ
ไม่น่าเชื่อ นี่คือเรื่องราวความรักที่ทำลายสถิติโลก และในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนแคปซูลเวลาที่มีชีวิตที่เชื่อมโยงคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กลับไปหาชายหนุ่มในศตวรรษที่ สิบเก้า ได้อย่างแนบสนิทจริง
ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อ ว่าความทรงจำและความผูกพันของคนเรา มันข้ามเวลาได้จริงๆ
ๆ ค่ะ
ลองนึกดูสิครับว่า ยังมีเรื่องราวส่วนตัวของคนธรรมดาอีกมากมายแค่ไหนที่ซ่อนอยู่ และทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันมาบรรจบกันได้แบบนี้